หัวใจของมายาเต้นรัว แต่แววตาของเธอสงบและมุ่งมั่น เธอส่งสัญญาณให้ทีมงานเปิดเพลงที่เตรียมไว้ ซึ่งไม่ใช่เพลงบรรเลงทั่วไป แต่เป็นเพลงที่เร้าใจและทรงพลัง ที่ผสมผสานระหว่างดนตรีตะวันออกและจังหวะสมัยใหม่ กรรมการทั้งสามคนเลิกคิ้วขึ้นด้วยความประหลาดใจ มายาเริ่มเคลื่อนไหว นี่ไม่ใช่ท่าทางง่ายๆ แต่เป็นท่าเต้นไม้ตาย ที่เธอออกแบบมาเพื่อเน้นย้ำถึงความหมายของรอยสักแต่ละส่วนบนร่างกายของเธอ ท่าทางที่พลิ้วไหวแต่หนักแน่น มือของเธอลูบไล้ไปตามเส้นสายของรอยสักมังกรที่พันรอบลำตัว ท่าสะบัดตัวของเธอทำให้รอยสักดอกไม้นั้น ดูเหมือนกำลังเบ่งบานตามจังหวะ การเคลื่อนไหวของเธอทรงพลัง จนผู้ชมด้านล่างเริ่มส่งเสียงเชียร์ดังลั่น กรรมการคนที่สองพยายามซ่อนความตกใจ แต่ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของมายาอย่างไม่กระพริบ เขาเห็นแล้วว่าการเต้นนี้ไม่ใช่แค่การแสดง แต่เป็นการตีความรอยสักให้มีมิติที่ 4 มิติแห่งกาลเวลาและการเคลื่อนไหว รอยสักที่เคยดูหยุดนิ่งบนผืนผ้าใบ กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาบนเรือนร่างของหญิงสาวผู้กล้าหาญคนนี้ เธอไม่ได้แค่ประกวดรอยสัก แต่เธอกำลังแสดงให้โลกเห็นว่า รอยสักคือศิลปะบนร่างกายที่ต้องสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของชีวิต